สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ยายเลิศสิพามาเบิ่งสวนผักหลังบ้าน สวนผักออร์แกนิก สวนผักปริญญาพี่น้อง ลูกชายมาเฮ็ดไว้ งามคัก ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นทดลองอยู่ ก็สิขยายไปเรื่อยๆ ล่ะ ถ้ามันได้ผลอีหลี นี่ลาวกาต้นไว้ นี่สวยๆ ขายออกไปชุดหนึ่งแล้ว อันนี้ชุดที่สอง อันนี้เป็นผักสลัด อุ้ย สะออน ลองกินเบิ่งแล้วแซ่บอยู่เด้ อันนี้ผักหยังบ่รู้นี่ งามๆ นี่ ใกล้สิได้ละ ใกล้สิได้มื้อมันแล้ว อันนี้สงสัยสิเป็นผักกาดขาวบ่ บ้านเฮาเอิ้น บ้านเพิ่นจักเอิ้นผักอีหยัง งามคัก ยังว่าเป็นตาแซ่บ ตาสะออน ลาวสิมาปลูกไว้ ลาวสิมาดูแล จักเฮ็ดจั่งใดของเพิ่นดอก หลังเลิกงานยามมื้อแลง ยามมื้อเช้ามื้อวานนี่ตื่นมาใส่ปุ๋ยอยู่ มื้อนี้บ่ทันได้ลุกอยู่ <laughs> เฮ็ดงาน 9 โมงพี่น้อง ตื่นมาก็ทำงานโลด ยามมื้อแลงก็เข้าแปลงผัก งามบ่หมู่เจ้าว่า ตอนนี้กำลังสิอยากขยายอยู่ แต่ว่ากล่องโฟมนี่แหมหายากยาก ผู้ใดมีมือสองบอกแหน่เด้อ อยู่ไสเพิ่นขาย แถวใกล้ๆ เฮานี่ พื้นที่กว้างอยู่เด้ หลังบ้านนี่เป็นงานพุ้นเด้ ถ้าขยับขยายมันเข้าที่เข้าทางอีหลีนี่ ย้ายออกได้หลายอยู่ แต่ตอนนี้ฮกอยู่ <laughs> เฮ็ดได้ส่ำนี้นี่ มันใหม่ มันใหม่ กำลังอยู่ในขั้นทดลอง ทดลอง งามบ่หมู่เจ้าว่า เอ้ย พุ้นน่ะ งามคัก เป็นตาแซ่บ อันนี้บ่ทันได้ได้มื้อมัน เพิ่นบ่ทันได้ถ่ายน้ำ ตอนนี้มันอยู่ในน้ำปุ๋ยอยู่ รอยเปิดของเพิ่นก่อนนะ พุ้นน่ะ ฮากขาวจานพาน เบิ่ง รอยเบิ่งฮาก งามคัก อันนี้เด้อ เป็นตาแซ่บ ปลอดสารพิษเด้นี่พี่น้อง บ่มีมด บ่มีแมง ใส่น้ำส้มควันไม้ สีดยามมื้อแลง ผสมน้ำสีดพ่นบางๆ ผักออร์แกนิก ผักปลอดสารพิษ งามคัก คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยววันหลังสิพามาเบิ่งใหม่